พิธีกร พี่กรเลย
สวัสดีครับ
เลยครับ
ตอนนี้เรากำลัง
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ภูเรือนะครับกำลัง แถวบ้านเรียกรถติดครับมาตั้งแต่
เกือบเที่ยง
ออกมาตั้งแต่ 4 โมงเช้า
เวอร์ค่ะเวอร์ค่ะ
4 โมงเช้า
ถ่ายรถค่ะถ่ายรถไม่ได้ถ่ายเราค่ะ
ตอนนี้รถยังไม่ติดครับ
โอ้ไม่ค่อยจะติดเลยนะ
ไม่ติดเลยครับติดอยู่ภูเรือ
นี่คือสมาชิกในวันนี้ครับที่เรามากัน
ข้างหลังสองค่ะ
อีกข้างหลังอีกสองครับ ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย นี่ครับรถ
ถ่ายรถสวยรถสวย
กำลังวิ่งแบบวิ่งฉลิววิ่งเขาเรียกอะไรนะ
วิ่งฉลุย
วิ่งฉลุยนะครับแต่ละคันนะครับฉลุยจริงๆครับ
รถเยอะมาก
15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สักสอง ได้เป็นนายกคงจะต้องมาทำของงบมาทำถนนแถวนี้แล้วครับ วิ่งฉลุยเลย
โชเฟอร์ประจำวัน
ดูครับดูไม่ค่อยติดครับวิ่งฉลุย
ไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
มันไกล
นี่ครับ นี่ วิ่งฉลุย ก็ พูดน้อยต่อยหนัก
รถเยอะเหลือเกิน
ที่นี่ก็อากาศ
ไม่ไปเที่ยวจังหวัดมึงวะ
เม่งมาเลยนี่วะพัทลุงพัทลุงมาหมด
เนี่ยป้ายกรุงเทพเนี่ย เยอะแยะเลย
กรุงเทพก็เที่ยวกรุงเทพไปสิ ชอบอยู่
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
เอารอบเลยครับ
เราพาเที่ยวชม
ภูเรือจากกันในกรุง
รถเยอะมาก
ดูสาว ถ่ายไว้เดี๋ยวถ่ายแล้วทะเบียนรถถ่ายทุกรายละเอียดชื่ออะไร
เป้าหมายในวันนี้ที่มาภูเรือคือสาวๆนะครับ
ครับ เราโสด
นี่ก็สาวๆนะครับแต่เป็นสาวๆรุ่น
ดึก
ดึกนะฮะ
เราชายโสดครับกับเจ๊มากับครอบครัว
นี่ครับ
เจ๊ข้างหลัง
เจ๊แกมาครอบครัวนะครับ
เขาป่วยอยู่ข้างหลัง เมารถ เห็นไหม รถเยอะมากโอ้
นี่คือสภาพจราจรนะครับ
วิ่งฉลุยครับวิ่งฉลุยดูสองฝั่งครับโอ้รู้สึกวิ่งฉลุยเลย
รถติดมากครับวันนี้
แม่งตอนกลับเราจะกลับไง
โอ้ กลับพรุ่งนี้ไม่ได้ประสาน
อ้าว พรุ่งนี้
มันติดกว่าเราอีกนะเนี่ย
ไม่อยากบอกเลย
ติดตรงไหนวะติดไฟแดงปะ
นั่นแหละสองเหรียญมั้ง
มันเป็นสองเลนไง
เฮ้ยมีมุ่งแดก
แต่เขาว่าตอนเย็นน่าจะไม่ติดเท่าไหร่ใช่ไหม
ปั๊ม
ใช่
ตอนนี้เราจะเข้าแวะที่ปั๊มนะครับ
ปั๊มครับ เลี้ยวเลยไหมครับแค่นี้ไหม
นี่นะครับ ครับ
โอ้โหคุณจะเข้าจริงเหรอครับ
ปตท.นี่นะครับผู้สนับสนุน
เข้าดี ไม่เข้าไม่ได้อะ
โอ้แมปอยู่นะครับใครก็ต้องแวะปั๊ม
อย่างเป็นทางการครับปตท.
ยายครับ ผมอ๋อ
เข้ากล้องหน่อยครับ โชว์2นิ้ว ไม่เล่นด้วยนะฮะ
มีที่จอดรถหรือเปล่า
บอกไว้ครับ
คงจะไม่มี
รถเยอะมากนะ
ล้างรถก่อนนะคะ
จอดล้างรถด้วยนะครับ
อันนี้สาวๆสาวๆ
ดู
รุ่นไหนรุ่นไหน
ท่านแต่งตัวของสาว คุณเลี้ยวกวนตีนมากเลยอ๋อนึกว่าจะเลี้ยวครับอย่าบอกนะโอ้โห
มันก็ติดเพียงแค่นั้นเองนะรถอะ
นี่คือบรรยากาศภายในปั๊มนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวทริปเดี๋ยวยังไม่ถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ
อ๋อ เจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอต่อไป
ซีน
ชัชวาลแบกกล้อง ประพลรายงาน
พอดี action แต่งเติม แล้วตัวประกอบ
ค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับ
ดื่มได้ดื่มดีองุ่นตา
เราอยู่ที่
ชาโต้
สวนองุ่นสวนองุ่นครับ
ชาโต้
ชาโต้ น้ำองุ่น
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่
เมื่อกี้ไปชิมไวน์มารสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณดำ
เลย
ไม่ต่างจากเหล้าขาวบ้านเรานะ
ไวน์ขาว
ผมไม่เมาครับผมไม่กินผมเมา
นี่อะไรองุ่นนะคะ
เราก็หมดองุ่นไปหลายพวงแล้วนะครับหลักฐาน ก็
มีการได้ถ่ายหลักฐาน
ถ่ายถังขยะนี่นะ
คุณเมา
ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะคะ
หายไหมดอกอะไรนั่นนะ
ดอกอะไรนะ
ปอเออปอ
ปอเทือง
เทือง
เทืองปอเทือง
ปอเทือง จะเอาวิดีโอไปต่อกันนะ
ไม่ค่อยกินอะไรหวานๆนะครับแต่มานี่โอ้แดกซัด
ทริปต่อไปจะไปไหนคะ
ได้ข่าวว่าจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะไป
เราจะไป ยอดภูเรือกัน
ไปยอดภูเรือ
ยอดภูเรือ
งั้นเดี๋ยว
ติดมาก
เจอกันใหม่ยอดภูเรือไปกินข้าวอ่ะ
เออ
โอเค
ได้
Yupadee แบกกล้อง
Yupadee แบกกล้อง ประพลเป็นพิธีกรรายงานนะคะชัชวาลเป็นตัวประกอบ
รายงาน
พิธีกรก่อนพิธีกรคู่ก่อน
ไปจัดไป
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอภูเรือ
เราอยู่ที่ลานคริสต์มาสครับ อยู่ที่ลานคริสต์มาส อากาศก็-99 องศา
มูเวอร์ไปวะคะ
ดูบรรยากาศรอบๆครับ
โห คนเยอะมาก
รถติดมากครับวันนี้
แล้ว เราจะกลับเลยแล้วนะครับเราจะกลับกันแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
มันก็ค่ำแล้ว ก็แปะ5 โมงแปะ6 โมงเย็นแล้ว
รู้ได้ไงว่าจะค่ำนะครับถ้าเรามองไม่เห็นนั่นแหละค่ำแล้วครับ
ต้องถูกต้อง งั้นก็ ไม่เป็นการเสียเวลากลับกันเลยครับ เจอกัน
เจอกันปีหน้าครับ
ตอนขึ้นรถ เจอกันตอนกลับตอนขึ้นรถ จะไปดูว่า
บ
รถจะติดขนาดไหน
นรถเราจะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับติดตามกันได้ ไปรีดนมวัวไปรีดนมวัว ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
โอ้ยยัง
<laughs>